สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbikeshop นะครับก็คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เลยก็จะเป็นตัว Z900 นะครับผมโดยคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัว Z900 SE นะ ก็เดี๋ยวผมพามาให้ดูกันดีกว่านะครับผมว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขาแต่งอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ครับผมที่เห็นสะดุดตาตัวแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวมือเบรกนะอย่างที่คนรู้จักกันเลยนะครับผมตัว B อย่างนี้แน่นอนนะครับเป็นยี่ห้อของ Brembo นะครับผมโดยคันนี้เขาจะใส่เป็นของแท้เลยนะ จะเป็นตัวมือเบรกเบอร์ 19 นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยโดยตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับระดับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นตัวเกลียวให้ปรับอย่างนี้ได้เลยสะดวกมากๆเลยนะครับผม แล้วตัวต่อมาเลยที่อยู่คู่กันเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวแต่งนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ยอดฮิตเลยนะครับผมจะเป็นแบรนด์ของโฟโซนะครับผม สำหรับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมผมลืมอีกจุดไปเลยนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะ นี่เลยครับผมจะเป็นตัวปลอกโดมิโนนะครับผมเป็นตัวนี้นะแล้วก็เป็นตัวประกับของโดมิโนนะครับผมตัวนี้เขาจะใส่เป็นของแท้มาทั้งคันเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็มาในส่วนของมือคลัตช์กันดีกว่านะครับผมอันนี้เขาก็จะใส่มาเป็นของแบรนด์เซมสปีดนะครับผมจะเป็นตัวนี้เลย ก็สำหรับใครที่ว่าแต่งรถนะเขาก็จะรู้จักกันดีนะครับผมสำหรับแบรนด์เซมสปีดเนาะ เขาก็ทำเป็นพวกมือเบรกมือคลัตช์อย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวตรงรุ่นของ Z900 เลยนะครับผม โดยตัวนี้เนี่ยเขาจะสามารถปรับระดับตรงนี้ได้นะแล้วต่อมากันเลยก็จะเป็นตัวกระจกแต่งปลายแฮนด์นะโดยคันนี้เนี่ยเขาจะใส่มาเป็นของ Racing Power นะครับผมเป็นตัวนี้เลยอันนี้จะเป็นตัวของแท้นะดูที่เลนนะครับผมแท้ไม่แท้เนี่ย เลนเขาก็จะใสแบบนี้เลยนะครับผมไม่หลอกตาแน่นอนนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของตัวกันลมนะอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกนะคันนี้ก็จะเป็นตัว Z900 SE นะครับผมโดยเจ้าตัว SE เนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวกันล้มแล้วก็ตัวกันแคร้งที่ว่ามาจากโรงงานเลยนะครับผมเป็นชุดแต่งของ SE นะ แล้วก็จะมีตัวอกล่างอย่างนี้นะครับผมโดย SE เนี่ยเขาจะย่อมาจาก Special Edition นะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับผมก็จะเป็นเขียน kawasaki ไว้อย่างนี้เลย ถามว่าตัวการ์ดหม้อน้ำเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ได้ไหมจริงๆมันได้นะ แต่ผมให้ผมแนะนำนะควรใส่ดีกว่าเพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยตัวหินเนี่ย จะชอบดีดจากตัวล้อหน้านะครับผมแล้วเข้าตัวหม้อน้ำนะ ถ้าสมมติว่าโชคไม่ดีเนี่ยเข้าไปแล้วตัวหม้อน้ำเกิดแตกเกิดรั่วเนี่ยจะทำให้รถฮีทเลยหรือว่าสูบติดได้เลยนะครับผมนะสมมติว่าความร้อนในรถเกินนะอันนี้ก็อันตรายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของตัวตรงคันเกียร์ตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าเขารัดสาย cable tie แบบนี้ใช่ไหมครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ย เขาติดอะไรมาเพิ่มหรือเปล่าทำไมมันดูใหญ่ๆแปลกๆนะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Quick Shifter นะถามว่า Quick Shifter เนี่ยคืออะไรครับผมเวลาเราเข้าเกียร์นะปกติเนี่ยเราต้องกำคลัตช์ใช่ไหมครับผมเวลาเข้าเกียร์นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Quick Shifter เนี่ยถ้ารอบถึงเนี่ยเราสามารถงัดขึ้นเข้าเกียร์ได้เลยนะครับผมโดยไม่ต้องกำคลัตช์นะสำหรับคนที่ขับรถ4สูบหรือว่าพวกรถ CC เยอะๆเนี่ย ส่วนมากเขาจะชอบติด Quick Shifter กันนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าให้ผมแนะนำนะ Quick Shifter เนี่ยเวลาใช้เนี่ยควรจะให้รอบเครื่องมันอยู่ในรอบปกติที่เราเข้าเกียร์กันนะครับผมเพื่อป้องกันตัวเฟืองเกียร์ของรถเนี่ยสึกหรอนะครับผมเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเกียร์ชุดใหม่ยกชุดเนี่ยค่อนข้างจะแพงนะครับผมแล้วก็มาดูในฝั่งของขวามือของรถกันดีกว่านะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะเป็นตัว SE นะก็จะมีตัวกันแข้งตรงนี้นะครับผมถามว่าตัวกันแข้งเนี่ย มันช่วยอะไรสมมติว่าตัวรถเนี่ยเป็นตัว Z900 นะน้ำหนักมันจะค่อนข้างมากนะครับผมถ้าสมมติว่าเราเกิดพลาดเนี่ย เวลาล้มแปะนะ เวลาล้มแปะเนี่ย รถจะล้มลงไปใช่ไหมครับผมมันจะไม่โดนตัวแข้งก่อนนะ มันจะโดนเป็นตัวกันล้มตัวนี้ก่อนนะครับผมทำให้ตัวแข้งของเราเนี่ยไม่เป็นรอยนะครับผมเพราะว่าถ้าตัวแข้งเป็นรอยเนี่ย ซ่อมค่อนข้างแพงนะครับผมและอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่องหรือว่าตัวฝาคลัตช์ฝาสูบได้นะครับผมแล้วเขาก็จะใส่ของแต่งเล็กๆน้อยๆมาอีกจุดนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวจับโช้คหลังนะจะเป็นของฟากี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวงานตัด CNC นะ เช่นเดียวกับตัวเกียร์โยงเลยตัวนี้ก็จะเป็นงานตัด CNC เหมือนกันครับผมเป็นเกียร์โยงสีดำนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็มาในส่วนของตัวด้านบนถังกันดีกว่านะครับผมมาโดยคันนี้เนี่ยเขาก็จะใส่มาเป็นตัวกันรอยถังนะ และแน่นอนนะสำหรับเวลาใครขับบิ๊กไบค์เนี่ยส่วนมากก็จะชอบใส่เป็นขายาวนะครับผมและเวลาใส่ขายาวเนี่ยเราก็ต้องใส่เข็มขัดใช่ไหมครับผมถ้าสมมติว่าเราใส่เข็มขัดที่เป็นหัวเหล็กหรือว่าเป็นหัวแข็งๆนะครับผมเวลาเราขับเนี่ย มันจะชอบโดนบริเวณนี้นะตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยกันรอยถังนะครับผมไม่ให้ตัวถังน้ำมันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะ มันจะเป็นรอยง่ายนะครับผมถ้าเดินโดนกับพวกเหล็กหัวเข็มขัดเงี้ยครับผมไอตัวกันรอยถังเนี่ยก็จะช่วยไว้ได้เยอะมากเลยนะครับผมก็คันนี้เขาก็จะใส่มาเป็นตัวชิลแต่งนะครับผมจะเป็นของมาซิโมนะครับผม จะเขียนคำว่ามาซิโมตรงนี้นะ ก็จะเป็นตัว หุ้มลายคาร์บอนด้านข้างอย่างนี้นะครับผมสำหรับตัวชิลหน้าของเจ้า Z900 คันนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเพิ่มความดุขึ้นยิ่งนะครับผมสำหรับ Z900 นะตัวชิลหน้าเนี่ย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Z900 SE คันนี้นะโดยคันนี้เนี่ยเขาก็แต่งมาเป็นพอประมาณนะครับผมไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะ แต่ว่าส่วนมากของแต่งที่เขาใส่เนี่ยก็จะเป็นของแท้นะครับผม โดยเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็จะแต่งมาเป็นโทนดำแดงนะครับผมให้เข้ากับตัวสีรถเดิมนะ ของแต่งก็จะมีอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเลยนะครับผมมันก็จะเป็นตัวประกับเป็นมือเบรกมือคลัตช์นะครับผมแล้วก็เป็นท่อแต่งนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่ดูจนถึงจบคลิปแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้ทางร้านนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านนะครับผม ก็สำหรับใครที่ต้องการนะให้ผมรีวิวเจ้าคันไหนหรือว่ารีวิวสิ่งไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของวิดีโอได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
Sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.